สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ ไปรับชม big surprise ด้วยกันค่ะ มามาลูกเปรี้ยวมามาเจ้ยแม่ไปนะแม่ไปนะ มาลูกมามาดมได้อีหยังดอกนั่นนี่จากดอกเด้อมาเปรี้ยวเอ้ย สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จัดส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่เฟื่องบุญชูเนาะเตียงกับที่นอนเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
วางนี้เหรอ แล้วมัน
หันไปทางโน้น
เพราะผมหันไปทางนี้นะ
มาถึงแล้ว
นะครับเจ้าของ
นี่นะคะมาถึงแล้วเจ้าของนะคะ
มาแล้ว
อ้าว
นี่นะคะเจ้าของ
เจ้าของอีกเตียงหนึ่งมาแล้ว
เจ้าของ
อีกเตียงหนึ่งมา
มาแล้ว
เอา
แล้วนะคะ
เห็นหรือยังสนามรบเจ้าของนะ
ไหนโอ้โห
นี่ดี
แกปวดหลังเหรอ
นี่ เอามาตั้งไว้ข้างนอก
แก้ปวดหลัง
แก
ก่อน
อะนะ
ปวดหลังปวดเอวได้เหรอ โอ้โหขออนุญาตนะคะขออนุญาตวาง
แก้ปวดหลังปวดเอวได้นะคะเนี่ย
โอ้โห แกปวดหลังปวดเอว
นี่สนามรบเลยนะคะเนี่ย
แกปวดหลังปวดเอวมาแล้วค่ะ
ไม่คุณมากันคุณขาดิ
มากดให้แล้วครับสวัสดีครับคุณ
หยอกกันมดมือมดขึ้น
แฮ่แฮ่แฮ่
ยงนะครับคุณยง
หยอกกันมดมือมดขึ้นกับแฮ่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 เนี่ยนะ
คุณข้าว Channel รถเป็นยังไงบ้างคุณฟางรถก็ซ่อมหมดเยอะเลยครับ ก็ทำผมกระเป๋าแปรเยอะนะครับ
จะประกอบเลยใช่ไหมตัวนั้น
ถอยกลับไม่ได้เลยเด้อ
ของพี่เฟื่องเข้าไปในบ้านแล้วเหรอ
เข้าไปแล้วจะประกอบ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญมากเลยนะคะ
ผมก็จะ ทำงาน เล่าข่าวเหมือนเดิมครับสายข่าวนะครับ
มอบเตียงกับที่นอนให้นะคะ
ผมน่าจะเหมาะกับสายเล่าข่าว
ติดตามนะคะในคลิปต่อไป
อัน
หาข่าวมาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของเจ้า
พร้อมชุด
เอาไว้เลยแล้วนอนนี้ใช่ไหม
พร้อมชุด
เหมาะกับสาย
เพราะว่าอยู่โน่นเอาไว้ไม่ได้เลยเนาะต้องรออันนี้เสร็จเนาะ
ค่ะที่จะฝากพี่เฟื่องไว้ก่อนนะคะ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไป
พี่เฟื่องไว้ก่อน
ตาม
ฝากไม่ต้องไว้ก่อน
ช่องด้วยนะครับ
ยังไม่มีบ้านค่ะ
หรือไม่ก็
ทั่วทุกมุมด้วย
มัดห้อยไว้ข้างบน
ค่ะ
พูดนะครับ
มัดห้อยไว้
แขวนไว้เหรอ
จะเป็นข่าวเน้นข่าว
ให้เขาประกอบแล้วมัดห้อยตรงตัวเองไว้เลย
เป็น
<laughs> ที่บ้านตัวเองใช่ไหม
หนูนา
เป็นการควบคุมไว้
แอมฝาเมื่อไหร่ก็เอาลง
วิเคราะห์หลายๆ
หนูนา
มาเหรอ
ไอ้จริงห้อยไว้ได้
อะไรนะหนูนาพากินบอกหนูนาอะไร
เอามาพูดเองเอามาพูดเอง
หนูนาพาไปดูค่ะ
พาไปดูนะคะหนูนาพาไป
ขอบคุณค่ะ
นะคะเจ้าของ
ดูนะคะ
ขอบคุณค่ะ TC Channel ค่ะ
อีกเตียงหนึ่งนะคะ PC Channel นะคะ
พี Channel นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ
ก็ต่อธนวัฒน์นะคะต่อธน
ก็
ขอบคุณแทนพี่ต่อธนวัฒน์
วัฒน์นะคะ
TC Channel ด้วยนะคะ หรือ
เป็นไงบ้างความรู้สึกได้สนามรบแล้วนะคะ
หนูนา ดู
ลดลงเลย
I love you อยู่เลย
ลดลง ยังหมายความว่าไง
ไปเลย
ขอบคุณแทนพี่ต่อ TC Channel ค่ะ
ลดลงยังไงครับ
แล้วก็ขอบคุณแทนหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ
แทนหนูนาเหรอ
ตัวเองค่ะ
แทนตัวเอง
<laughs> คือช่วงนี้หนูนาไม่สบายค่ะ ปวดหลัง
ตอนหลังเนาะ
มากนะคะ ปวดหลังขั้นเดินไม่ได้ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่นอน เพราะว่าตอนนี้เรามีที่นอนแบบ5 พับอ่ะ
นะคะ
ค่ะ มี5 พับ5 พับอยู่อันเดียว แล้วก็พี่ต่อก็นอนเลยหนูนาก็เลยนอนกับพื้น
ขาปลอม
ค่ะ
มันแยกแต่ขาไปพี่น้อง
นอนกับพื้น
บิดไง
พอปวดเอวก็ยังนอนกับพื้นอยู่เป็นบุญคุณเป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะที่สนับสนุน
อื ม
ความสะดวกสบายสำหรับเรื่องการนอนการพักผ่อนนะคะ
โอ้เตียงรุ่นใหม่ได้เนี่ยเดี๋ยวดูจากทรงแล้วน่าจะเอาไปเสียบใส่เลย
ได้เตียงด้วยเนาะ ค่ะหนูนาก็จะได้นอนนุ่มๆแล้วพี่เฟื่องก็ปวดหลังเหมือนกันนะคะ
ก็ดีมากเลย ถ้าเป็นเตียงรุ่นใหม่ประกอบง่าย
ค่ะ
ค่ะ
หยอดเข้าไปในรูเสร็จเลย
ใช่ใช่
5 ฟุตนะคะ
ใช่ ดี
พี่เฟื่องก็ปวดหลังเหมือนกันขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญเด้อค่ะเด้อ
โอ้ดี เนี่ยมีล็อกของมันอยู่ไม่เหมือนรุ่นก่อน
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดทั้งทานเฮ็ดทั้งบุญน้ำกัน
ต้องขันน็อตใส่ อันนี้หยอดลงไปในรูจบเลย
ซีเมนดีหลายเด้อค่ะนะคะมีผ้าปูที่นอนด้วย
เดี๋ยวนะฮะ FC
มีปลอกหมอนด้วยนะคะพี่
มีครบจ้ะ
มี
ผ่านช่องพี่แม่บ้านบ่าวหอมรักลุงพลนะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่ค่ะมีที่นอน
นะคะมีชุดเตียงนอน
ยินดีกับนะทั้งสองคนด้วยนะฮะ
5 ฟุตมาให้
เที่ยวนี้
ได้เตียงนอนนะครับ
เที่ยวนี้มีแถมบ่
ค่ะ ให้หนูนานะคะขอบคุณค่ะหนูนาพาไปดูนะคะ
มีแถมอย่างอยู่บ่ มีแถมผักปูอย่างเดียว
แล้วก็พี่เฟื่องบุญชูชุดหนึ่งนะคะ
มีแถมเที่ยวนี้
พอเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
รอบนี้ไม่มีหมอนมาหมด
เข้าหน้าหนาวแล้วก็นอนหนาวนะคะ
หน้าหนาวเนาะนอนกับพื้นมันก็หนาวเนาะ
ค่ะไม่อยากจะขายคนที่บ้านเลยนะคะมีผ้าห่มอยู่ผืนเดียวก็ผลักเราหนีอีกต่างหาก เราไปมุดเขาผลักเราหนีอีก
อืม
กลัวตัวเองไม่อุ่น <laughs> โคตรขำเลย
นี่ก็อย่าแย่งแม่นอนเด้อทีนี้อย่าแย่งแม่
นี่ฝนตกกับตายใหญ่เข้าไปเลยนี่ว่าถ้าฝนตกนี่แล่นแต่ใหญ่รถนี่พี่แต่อยู่หัวอยู่หัว
อืม อืม
เมื่อนั้นหนูบ่ให้มันนอนน้ำเพราะว่าเห็นนี่ตนนิดหน่อยยันนิดหน่อยว่ามีหมูหนูก็เลยว่าเอาเพิ่นเข้าไปนอนน้ำเ
โอเค
กำลังจะประกอบ
ตือนย่ามมื้อเช้ามาเฮียงกับลองซองเนอะ
หนูนานะคะบ้านหนูนายังไม่เสร็จนะคะ
เตียงนะคะเพราะ
บ้านหนูน่ะค่ะ
ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่แอมฝานะคะยังไม่แอมฝานะเป็น
ว่าเตียงนี้ เป็นเตียงเหล็กเนาะอย่างดีเลย อย่างนี้ก็ถอดง่ายเก็บง่ายใช่ไหม
ค่ะ
เนาะถอดง่ายเก็บง่าย
เนาะ
รอให้
ค่ะหลังนี้นะคะ
เขาทำให้เสร็จนะคะเขาจะได้
ค่ะหลังนี้คือบ้านหนูนากับนมเปรี้ยวนะคะ
รับน้ำหนักได้ประมาณ
เองก็ได้
150
TC Channel นะคะขอบคุณค่ะนะคะ
ดีนะมันดีกว่าไอ้นี่นะ
บ้านยังไม่เสร็จเฟอร์นิเจอร์มาเอาบ่
มันดีคือตรงที่มันถอดง่ายเก็บง่าย
อันนี้ซื้อเอานะคะ 1,200 จากบางรอนนะคะ
เราไม่อยากนอนเตียงเราก็ถอดเก็บเนาะ
แต่ก็ทางเราก็ได้จัดนะคะมาลงให้
เอาไว้เนาะ ตอนแรกว่าจะนอนบนแค่นี้แหละค่ะหนูนาว่าจะนอนบนแค่นี้
ผมนอนจนเตียง
แล้วให้นมเปรี้ยวนอนอีกแค่นึงนะคะ
โอ้
นอนจนเตียงหักเลย
เตียง จะหักยังไงล่ะตุ้มตาม
แรกๆมันก็ไม่หักหรอกครับแต่ว่า
นี่ก็เป็นการขนของมาให้ขนเตียงมาให้แล้วนะคะ
เรา ใช้ไปนอนทุกวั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 น มันก็เลยหัก
คลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกด
เตียงรุ่นนี้เหรอตุ้มตาม
รุ่นนี้แหละ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตุ้มชู Channel นะคะ
เกิดอะไรขึ้นกับตุ้มตาม
เตียงรุ่นนี้นะ
เล่าประสบการณ์การนอนเตียงให้ฟัง
แรกๆมันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่ามันอยู่อายุการใช้งานของมัน ผ่านมาหลายปีมันก็เลย หลุด
อันนี้ตุมตามจะสั่งนะ
ดู นานแค่ไหน
ต้องใช้ต้องเอาเหล็กอย่าง
นานแค่ไหนแล้วของน้องตุ้มตาลอ๋อมันนานแล้ว
2 ปี ครับ2 ปีกว่า
โอเค
แล้วน้ำหนักเท่านี้ไหมตอนนั้นน่ะ
เป็นสิ่งที่หนูชอบพอดีเลยคุณฟ้า
ไม่เท่านี้ มันก็มีอายุการใช้งานของมันครับ
อ๋อ เราใจเราก็กลัวเนาะ นอนไปนอนมามันจะ
ของพี่เฟื่องปูเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่มันจะหลุดเลย
ค่ะกลาง
3
2
เลย
ฟุตครึ่งบอกของ
ปี
โอ้มัน2 ปี3
พี่เฟื่อง
จ้าคนเดียว
ปีโอ้มันก็ใช้งานเนาะ
พี่เฟื่องถ้าหนูฝากไว้กับพี่ก่อนเดี๋ยวหนูฝากไว้ทางไหน ค่ะชันอีกด้านหนึ่งขึ้นเนาะ
นอกจากหักไม่มีนะ <laughs> นอกจากมันชำรุดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปดูที่ว่าประกอบยังไงเนาะ
จ้า
คุณทั้งหลาย ขอทางไปหน่อยจ้ะคุณจ๋า
มันไม่ได้แจ้งเตือน
คุณทั้งหลายนี่ก็นู่นนู่น
คุณ โอ้
มันอาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าเรา
โอ้ยคุณทั้งหลายก็นอนนะ
นอนรอนอนเล่นเลย
เอาไปซ่อนไว้แล้วนะ
อยากจะมาตั้งนานแล้วนมเปรี้ยวนะแม่ไม่พามา
อืม
รับชมบรรยากาศการปูที่นอนให้พี่เฟื่องบุญชูนะคะ ขอบคุณพี่แม่บ้านบ่าวหอมที่เป็นธุระนะคะ ประสานงานให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสานงานจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ และประสานงานกับทางร้านอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นธุระประสานงานให้กับน้องๆยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ นี่ช่วยโดยไม่มีข้อแม้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้เลยครับ
เป็นการช่วยเหลือยูทูบเบอร์นะคะ ให้นอนสบายตอนหน้าหนาวเนาะ
ให้มีความสุข
ให้มีความสุขในการนอน
ใส่ sound effect ผมต้องทำคลิปให้มัน
ของพี่เฟื่องคงไม่หักง่ายเนาะของพี่เฟื่อง ตุ้มตามบอกนอนจนหักเลยหนูตกใจเลย
ถ้าหันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ
ค่ะ ตุ้มตามบอกนอนจน
ถามสิครับ
เตียงหัก
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างใน
ค่ะ มาดูข้างในเด้อเอากล้องพี่เฟื่องมาให้แล้วในตุ่ม
โอ้ยมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะมาไม่ดามา
นี่ค่ะกำลังประกอบ
มีเตียงมาเตียงนอน
เอากล้แม่เฟื่องมาแล้วครับ มาดู
มีแนวแก้ปวดหลังมาให้
ให้จ้ของบ้านได้เห็น
บรรเทา บรรเทาทุกข์เรื่องปวดหลัง ค่ะ
แม่เฟื่องอยู่ไหนเนาะตาเอ๋ทำอะไรอยู่ส่องได้ไหมเนี่ย
มีบ้านนมเปรี้ยวอยู่ทางนี้นะคะ
กล้องแม่เฟื่องไหมเนี่ย
บ้านนมเปรี้ยวหลังนี้นะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาสิ
มาดู
ให้ที่นอนมาแล้วนะคะ
รู้สึกว่าผมจะแออัดมากเลยออกมาก่อน ออกมาก่อน
ทำให้ที่คับแคบใช่ไหม
ตัวเล็กอยู่
ทำให้ที่มันแคบโดยอัตโนมัติใช่ไหม
ผมยิ่งตัวเล็กนะฮะ
ตามนะ
<laughs>
ตอนนี้นะ
ดีใจกับพี่เฟื่อง
เอาตุ้มตามเข้าไปนะเต็มประตูเลย
อืม
เพื่อนเพื่อนไม่ได้ส่องเลย
อ่ะดีใจด้วยกับพี่เฟื่องนะคะ ได้ทั้งเตียงได้ทั้งที่นอนผ้าปู
คุณยาพัส
นะคะ แก้ปวดหลังแล้วก็อุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่บ้าน
เพื่อสุขภาพการนอนที่ดีด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญจากสวิตเซอร์แลนด์มากค่ะ
ดูแล
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอรับชมครั้งต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นใครเนาะ